2 ตัวนี้ราคาต่างกันพอสมควรประมาณ 6,000 บาท มันสู้กันไหวหรือเปล่า เดี๋ยวแทนจะลองเล่าจากที่แทนได้ใช้มาให้ฟังกันแล้วกัน คือต้องบอกก่อนว่าคลิปแนวเปรียบเทียบของช่องเราเนี่ย ผมจะไม่ค่อยได้พูดให้มันเร็วแล้วก็กระชับสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนการที่ผมนั่งแบ่งปันนั่งคุยไปเรื่อยๆ ให้ทุกคนผ่านกล้องแล้วก็นั่งดูเอาเองแล้วกันก็คล้ายๆเป็นการ live stream แต่ว่ามีการตัดต่อนะครับ หวังว่าทุกคนจะนั่งฟังกันจนจบ นี่เป็นหนึ่งในรุ่นที่หลายคน request ผมมาเยอะมากก็คือ OPPO OnePlus 8 Pro กับ OPPO Find X2 Pro ว่ามันเป็นมือถือที่ดูแล้วมันจับตลาดกลุ่มคนน่าจะใกล้ๆกันเนี่ย มันมีอะไรต่างกันบ้างแล้ว มีอะไรที่ OPPO ทำได้ OnePlus ทำไม่ได้ OnePlus ทำได้ OPPO ทำไม่ได้บ้าง เดี๋ยวจะลองมาเล่าให้ฟังดูนะครับผม สิ่งแรกที่มันเอาสิ่งที่มันเหมือนกันก่อนนะ สิ่งที่เหมือนกันก่อนคือ form factor form factor หรือว่าเรื่องขนาดเครื่องในการใช้งานโดยรวมๆเนี่ย OnePlus 8 Pro กับ OPPO Find X2 Pro มันแทบจะใกล้เคียงกันมาก แต่ว่าที่ต่างกันจริงๆ คือ OPPO มันหนักกว่า ซึ่งความหนักของ OPPO Find X2 Pro เนี่ย มันทำให้เราได้ feeling ของความพรีเมียม ความแพง วัสดุที่ใช้ทำ OPPO Find X2 Pro ก็ดีกว่า คือตัวที่เป็นสีดำตัวเนี้ยครับ มันจะเป็นเซรามิก เซรามิกแบบเซรามิกเลยจริง เป็นเซรามิกจริงๆ สีดำ กับขอบข้างที่เป็นอลูมิเนียม แล้วก็อุปกรณ์ข้างในเครื่องเนี่ย เข้าใจว่ามีน้ำหนักมากกว่าเลยทำให้น้ำหนักมันหนักกว่าตัว OnePlus 8 Pro ในขณะที่ OnePlus 8 Pro ครับวัสดุมันจะเป็นอลูมิเนียมแบบที่ไม่ได้ขัดมัน คือของ OPPO มันจะขัดมันตรงขอบ แต่ว่าของ OnePlus เนี่ยมันจะเป็นแบบด้านๆ แล้วฝาหลังก็จะเป็นแบบด้านเหมือนกัน ใครที่ไม่ใส่เคสเนี่ย ผมขอเดาว่าน่าจะชอบตัว OnePlus 8 Pro มากกว่า เพราะว่าฝาหลังมันด้านไม่เหมือน OPPO Find X2 Pro ที่ฝาหลังมันเป็นเซรามิกมันๆ แต่ว่าเรื่องของความพรีเมียมของวัสดุเนี่ยคือ OPPO เหนือกว่า แล้วก็เรื่องจอจริงๆอ่ะ ส่วนตัวผมเชื่อว่ามันเป็นจอที่น่าจะเป็นจอใกล้เคียงกันมากครับ ถ้าไม่ใกล้เคียงกันมากก็คือเป็นจอเดียวกันไปเลย ซึ่งสีสันอะไรพวกเนี้ยมันเป็นสีสันมันเป็น 2 ตัวที่วางชนกันแล้ว ส่วนตัวผมให้ว่ามันเป็นคู่แบบคู่อันดับหนึ่งอ่ะ คือปีนี้เนี่ย ส่วนตัวผมจะให้ 2 ตัวนี้แหละครับ เป็นคู่อันดับหนึ่งก็คือทั้ง OnePlus 8 Pro แล้วก็ OPPO Find X2 Pro คือแต่ละตัวเนี่ย สีมันจะถูกจูนมาต่างกันตามสไตล์ของผู้ผลิตที่ผลิตสมาร์ทโฟน 2 เครื่องนี้ แต่ว่าค่าความคลาดเคลื่อนของสีอะไรพวกนี้เนี่ย มันต่ำมากเหมือนกันทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่ามันอยู่ที่คนชอบสไตล์สีของ OnePlus หรือ OPPO มากกว่า ของ OnePlus ก็จะออกสดกว่า OPPO ของ OPPO จะออกหม่นกว่าของ OnePlus ซึ่งจริงๆ แล้วมันก็ตั้ง calibrate ในตัวเมนูได้ แต่ว่าถ้าเอาเป็น Vivid ทั้งคู่ที่มันตั้งมาเป็นแบบเป็นค่าดั้งเดิมจากโรงงานอะ ก็คือตามนี้เลย OnePlus สดกว่า OPPO หม่นกว่านิดนึง แล้วก็ทั้งคู่มี Comfort Tone ก็คือมีเซ็นเซอร์วัด White Balance ในห้องเพื่อจะปรับหน้าจอให้มันตามสภาพแวดล้อมให้มันขาวที่สุด ก็คือ True Tone ของ iPhone นั่นแหละครับ เรื่องกล้องหลังเป็นอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะพูดถึง 2 ตัวนี้ ถึงแม้ว่าตัวกล้องหลักกับกล้อง Ultra Wide มันจะใช้เซ็นเซอร์เป็นตัวเดียวกันก็คือ IMX 689 ในกล้องหลักที่ BBK Electronics พ่อของ 2 ยี่ห้อนี้เป็นคน custom made กับ Sony มา แล้วก็กล้อง Wide ใช้เป็น IMX 586 ก็คือเป็นเซ็นเซอร์ตัวเดียวที่อยู่บน OnePlus 7 Pro หรือว่า Oppo Find X2 ตัวธรรมดา ซึ่งกล้อง 2 ตัวเนี้ยของ 2 เครื่องเนี้ยคุณภาพถือว่าอยู่ในขั้นดีเลิศทั้งคู่ ดีเลิศจริงๆ ทั้ง OnePlus และของ OPPO เลย แต่จริงๆ ในกล้องหลังเนี่ย คนที่เน้นกล้องหลังอะ OPPO จะเหมาะกว่าตรงที่มี Periscope 8 ล้านพิกเซล 5x ซึ่ง 5x มันเป็น Optical Zoom ไปเลย ในขณะที่กล้องซูมของ OnePlus เนี่ย 3x มันยังเป็นแค่ Hybrid Zoom อยู่ ซึ่งนั่นทำให้ OPPO ได้เปรียบกว่าในเรื่องกล้องที่ใช้งานได้จริงๆ แต่ OnePlus เนี่ยมี 4 กล้องก็คือมี Color Filter เพิ่มอีกอันนึง ซึ่ง Color Filter เนี่ย ถ้าเอา use case จริงๆ หรือประโยชน์จริงๆ ที่ได้ใช้งานนะ ก็คือไปส่องรีโมทโชว์เพื่อนเล่น นอกจากนี้แล้วไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ เพราะความละเอียดมันก็จะต่ำเกินกว่าจะถ่ายรูปมาอวดเพื่อนลง Facebook ถึงแม้ว่าสีมันจะดูแฟนซีก็เถอะ แต่ถ้าใครชอบ Color Filter ก็ไม่ว่ากัน อันเนี้ยก็ พูดความต่างให้ฟังแล้ว ประสบการณ์การใช้งานของกล้องโดยรวมเนี่ย OPPO Find X2 Pro ครบเครื่องกว่า ถึงแม้ว่าจะมีกล้องน้อยกว่า ส่วน OnePlus เนี่ยรู้สึกว่า 2 ตัวที่เพิ่มมาเหมือนของเล่นมากกว่า สีของภาพที่ได้ออกมาจากทั้งคู่เนี่ยของ OPPO ก็จะดูเจือของ OnePlus ของ OnePlus ก็จะดูสดกว่า ส่วนเรื่องความคมรายละเอียดเนี่ยออกไปทางแนวเดียวกันเลยคือ รายละเอียดไม่ได้แย่ก็คือดีพอใช้ได้แล้วก็ความคมเนี่ยไม่ได้คมเกินไปจนรู้สึกว่าคมจนปลอม ส่วนสเปคเนี่ย OPPO Find X2 Pro ตันที่ 512 GB ในเรื่องของ storage แล้วก็ OnePlus ตันที่ 256 GB ส่วน RAM เนี่ย 12 GB แบบ LPDDR5 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพก็ไม่ได้หวังว่าจะต่างกันอะไรเท่าไหร่เลย ไมโครโฟนทั้งคู่ใช้ไมโครโฟนจากสิทธิบัตร OZO Audio ของ Nokia ทั้งคู่ ซึ่ง OZO Audio ของ Nokia เนี่ยเป็นหนึ่งในสิทธิบัตรการทำไมโครโฟนในสมาร์ทโฟนที่ดีที่สุดในตลาดแล้ว เพราะฉะนั้น Audio Quality ของทั้งคู่เนี่ยจัดอยู่ในขั้นหัวตารางทั้งคู่เลย เรื่องลำโพงไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมคิดว่าของ OPPO Find X2 Pro มันมีมิติมากกว่าของ OnePlus 8 Pro แต่ว่าความดังใกล้เคียงกัน โทนเสียงใกล้เคียงกัน แค่ของ OPPO มีมิติของเสียงมากกว่าก็แค่นั้นเอง เรื่องการชาร์จ เลือกเอาว่าจะเอาชาร์จเร็วนรก หรือจะเอาชาร์จไร้สาย ชาร์จไร้สายของ OnePlus 8 Pro เนี่ยย้ำอีกครั้งว่าต้องใช้ OnePlus Stand หรือว่า OPPO AirVOOC ชาร์จเท่านั้นถึงจะได้ความเร็ว 30 วัตต์ คือถ้าเอา OnePlus 8 Pro ไปวางชาร์จบนแท่นชาร์จ Qi Wireless ทั่วๆไปเนี่ย มันก็ชาร์จได้ แต่มันจะชาร์จได้แค่ 5 วัตต์ แล้วก็มี Wireless Reverse Charging ซึ่งก็น่าจะจ่ายไฟได้ประมาณ 5 วัตต์เหมือนกัน อันนี้ไม่เห็นเอกสารระบุโดยชัดเจน แต่ว่าโดยทั่วๆไปแล้วมันน่าจะจ่ายได้ 5 วัตต์ ในขณะที่ OPPO Find X2 Pro เนี่ยไม่มีชาร์จไร้สายก็จริง แต่ว่ามีชาร์จเร็วนรกมาก ก็คือ SuperVOOC 65 วัตต์ คือถามว่ามันเร็วต่างกันขนาดนั้นไหม ต้องบอกเลยว่าใช่ เร็วต่างกันขนาดนั้นเลย คือต่อให้ผมใช้ OnePlus มา มาหลายปีแล้วตั้งแต่มันมี Dash ก่อนมันมี Dash Charge อีก คือพอมี Dash Charge เนี่ย มันทำให้พฤติกรรมการชาร์จแบตของเราเปลี่ยนไปพอสมควร แต่พอมี SuperVOOC แล้วเนี่ย พฤติกรรมการชาร์จแบตของเราเนี่ยเปลี่ยนไปอีกขั้นหนึ่งเลย คือเลิกชาร์จแบตตอนกลางคืนเลย ตื่นมาแล้วค่อยชาร์จยังทัน แต่ก็มันเป็นผลเสียต่อตัวแบตเตอรี่นะ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่น่าจะเป็นตัวตัดหรือว่าตัวชี้ขาดเลยว่า ท่านผู้ชมจะซื้อ OPPO Find X2 Pro หรือว่าจะซื้อ OnePlus 8 Pro เนี่ย คือเรื่อง ROM เรื่อง Android Skin ก็คือ ColorOS กับ OxygenOS ColorOS ใน OnePlus อีกละ ColorOS ใน OPPO Find X2 Pro เนี่ย ถูกปรับแต่งมาเยอะให้มันสะอาดขึ้นไปเยอะแล้ว แล้วไม่มีความรกที่มันน่าเกลียดดูเหมือน ROM จีนแบบจีนจ๋าแบบเมื่อก่อนอะ่ะ เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมรู้สึกว่าตัว ROM ColorOS ที่อยู่ใน OPPO Find X2 Pro ถือว่ารับได้ ตอนเนี้ยรับได้แล้วก็ใช้งานได้จริงๆ ส่วนของ OnePlus 8 Pro เนี่ย ก็เป็น Oxygen OS คือคนที่ชอบสายสะอาดมากๆ ROM แบบน้อยมากๆ bloatware น้อยมากๆ ฟังก์ชันไม่ได้เยอะอะไร แต่ว่าใช้งานแล้วแบบรู้สึกว่ามันพริ้วอะไรแบบเนี่ย ก็คือ OnePlus ยังเหนือกว่าแน่นอน แต่ถ้าใครที่ชอบมีลูกเล่นหน่อย มีลีลาหน่อย bloatware ก็อยู่ในระดับกลางๆ ก็ถือว่า OPPO ColorOS เป็นตัวเลือกที่โอเค แต่ว่าทั้งคู่ไม่มีปัญหาด้านการใช้งานทั้งคู่นะ ลื่นไหลทั้งคู่แค่ OnePlus จะรู้สึกพลิ้วกว่าแค่นั้นเอง เรื่องการอัปเดตเนี่ยหลังๆ OPPO อัปเดตเร็วกว่า OnePlus ไม่รู้ทำไม ตอนนี้ OPPO ก็ยังไม่ได้ไปเดือน 6 แต่ว่าใกล้จะได้ไป Patch Security เดือน 6 แล้ว ตอนนี้ที่ถ่ายทำอยู่คือตอนเดือน 6 ประมาณวันที่ 10 10 เท่าไหร่ 14 เดือน 6 OnePlus ก็ยังไม่มีวี่แววเพราะว่าเพิ่งจะได้เดือน 5 มาไม่กี่วันที่แล้วเอง ส่วน OPPO เนี่ยมีแววจะได้เร็วๆนี้ เพราะฉะนั้นเลือกตามที่ชอบครับ และอุปกรณ์เสริมเนี่ย อันนี้ต้องพูดเพราะว่า OPPO Find X2 Pro หาแทบไม่ได้เลย อุปกรณ์เสริมน้อยมาก มีฟิล์มกระจกหลังๆ เริ่มมีเพิ่มขึ้นมาหลายยี่ห้อมากขึ้น แต่ว่าเคสที่มันพอใช้ได้จริงๆเนี่ยหาไม่ได้เลยแบบ OnePlus 8 Pro ตัวนี้เนี่ยที่ผมใช้อยู่เนี่ย อันนี้คือเคส Poetic Affinity ก็สปอนเซอร์เรียกสปอนเซอร์ได้ปะ ขายที่ร้าน SE Update ราคา 590 บาท ดีมากๆ อันนี้คือตัวอย่างว่ามันมีเคสแบบมีเคสที่มันรอขายอยู่แล้วอะ่ะ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์เสริมอะไรพวกนี้ OnePlus เหนือกว่า OPPO แบบงงๆ และฟีเจอร์เล็กๆ น้อยๆ ย่อยๆ แบบ Alert Slider การสามารถตั้ง Force จอ 120 Hz ได้ แล้วก็ การที่เรามี community ที่แข็งแกร่งเนี่ย community ที่นี้ไม่ได้หมายความว่า community ในประเทศไทยนะ หมายความว่าแบบ development community การพัฒนานู่นนี่นั่น การพัฒนา ROM ROM หรือว่าเป็นการแบบเจออะไรใหม่ๆ ก็มาแชร์กันเป็นแชร์ฟีเจอร์ที่ถูกปิดไว้ใน ROM เนี่ย OnePlus เหนือกว่า OPPO แบบเหนือกว่าเยอะมากๆ เรื่องนี้ อย่างเช่นเรื่องการ force จอ 120 Hz เนี่ย OnePlus ก็ทำได้ตลอดเวลาในขณะที่ OPPO เนี่ยแทนไม่ได้เก่งขนาดนั้นว่าจะสามารถไปแกะ setting ของมันจากระบบมันได้ แล้วมันก็ต้อง root ด้วย OPPO ยัง root ไม่ได้เลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง Community Development เนี่ย Development Community เนี่ย OnePlus ชนะ OPPO แบบ ขาดลอยมากเลย ถ้าให้เปรียบเทียบจริงๆ ก็คือแทนอยากให้ดูแค่ตรงนี้สำหรับ OPPO Find X2 Pro แล้วก็ OnePlus 8 Pro OnePlus 8 Pro เหมาะกับ 1 คนที่มีงบน้อยกว่า 2 คนที่ชอบ ROM พริ้วๆแบบ Oxygen OS 3 คนที่ต้องการ Wireless Charge เป็นอย่างยิ่ง 4 คนที่ไม่ได้รู้สึกว่ามีมือถือที่มันจับแล้วพรีเมียมมากๆไปเพื่ออะไร ส่วนคนที่อยากได้ OPPO Find X2 Pro เนี่ย ส่วนตัวผมน่าคิดว่าน่าจะเป็นคนที่ 1 ใช้กล้อง Periscope 2 ต้องการความพรีเมียมที่มันพรีเมียมกว่า 3 ต้องการถือแล้วภูมิฐานดูดีกว่า หรือว่าวัสดุที่มันคงทนกว่า 4 ชอบ ROM ที่มีลีลาบ้าง ถึงจะลีลาไม่สุด แต่ว่าก็มีลีลาให้เราได้ลื่นตาบ้างอะไรแบบเนี้ย 5 คือคนที่ต้องการ 65 วัตต์ Super VOOC 2.0 ชาร์จ เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆ ถ้าเราดูจากราคาเนี่ย เหมือนว่า 2 เครื่องเนี่ยจะถูกปล่อยออกมาเพื่อแย่งตลาดของกันและกัน แต่ว่าความจริงแล้ว 2 ตัวเนี้ยมีจุดที่มันต่างกันที่มันเลือกผู้ใช้แบบคนละแบบกันเลยอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยพอดูคลิปนี้จบแล้ว ผมอยากให้ทุกคนลองไปคิดว่าทุกคนที่จะซื้อนะ ลองไปคิดว่าอะไรคือสิ่งที่มันใช่สำหรับเรามากกว่าระหว่าง 8 Pro กับ Find X2 Pro ส่วนตัวเนี่ยผมว่า 2 ตัวเนี้ยถ้าเรารู้ว่ามันคืออะไรแล้วมันเหมาะกับใครเนี่ย ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเลือกได้ค่อนข้างง่าย ไม่ได้เลือกได้ยากอะไรเลย Trade off หลาย ๆ อย่างเนี่ย มันก็คุ้มในส่วนของมันที่เราจะทิ้งสิ่งสิ่งหนึ่งเพื่อไปเอาอีกสิ่งสิ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่เลือกได้แล้วกันนะครับผม วันนี้ผมแทนจาก Rule of Tan มาเท่านี้แหละ ลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ